ด้วงน้อยกอยใจอยู่
เออ
อุ้ยอุ้ยเล่นกับเหยื่อหน่อยเว้ยเล่นกับเหยื่อหน่อยเว้ย
โอ้ เห็นไหมมันตีตีไม่เข้าเห็นไหมพี่ตีไม่เข้า
เล่นกับ เหยื่อหน่อยเว้ย
ลบเร็วเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ตู้
โอ้โห
เอ้ยเฮีย
กูยัดหน้าเลย
ดีเร็ว
ไอ้มาโดนกู
ลาก่อน
ไปไหนวะไปไหนวะ
เฮ้ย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 
โอ้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับมหาศึกคนชนเทพ อี พี สี่ร้อยสิบเจ็ด อย่าล็อกกันเกินนะ stream
อลิสเตอร์
stream ไม่ชนะดูด้วยไปไปไปให้มันไป
อย่าเพิ่ง stream ครับเราจบเพลงก่อนเราเริ่มก่อน
อลิ
รอรอรอเลิกตัวก่อน
ให้มันเป็นบุคคลที่สี่ที่นั่งดูเฮ้ยพี่ไม่ดูหรอกน้อง
มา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  เอ้ยเดี๋ยว
ผมไม่รู้ครับ
อลิสเตอร์อารัมอลิสเตอร์อารัม
ก่อนมาก็เท่านั้นอะ
อลิสเตอร์อารัม
ตัวกูไม่ต้องถึงตัว กูพูดแค่นี้ฆ่าได้ทุกที่อยู่ตรงไหนก็ฆ่าได้ ตัวที่กูเล่นอ่ะมันมีประโยคประจำของมันครับว่าสวัสดีครับคุณผู้ช
อ่า
มวิว
ฮ่าฮ่า โดนไปเนี่ยแหละ
ฮ่าฮ่ามึงเจอเทพฮาร์ดร็อกเกอร์เจอพี่เอกหน่อยู
ก ว่าเอ็มพี่คิดว่า
มัน
ulti แปะทั้ง map แน่เลย
ไม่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 อันนั้นมันอุบาทเกินเพื่อนมันไม่มันถ้าแบบเหยียบ
เหมือนที่เคยทำอะ
เออคุณได้เคยทำอยู่แต่กูไม่เอาอย่างนั้นเหยียบแล้วแบบทั้ง map มันสนุกเลยวะมึงเดาผิดแล้ว
ไม่ก็ skill สองวิ่งเร็วเป็นอมตะ
อันนั้นถูกอยู่อันนั้นถูกอยู่มีส่วนที่ถูกวิ่ง
วิ่งเร็วอ่ะ
แล้วก็ skill หนึ่งใหญ่ยักษ์ระดับโลก
มีแน่นอนอะวิ่งเร็ว
อันนั้นผิดอันนั้นผิดโอ
วิ่งเร็ว
ล็อกหรือเปล่า
เคพี่เทพเอกมาแล้ว อืมอัพนี้ก่อนละกันทุกคน test ก่อนโอ้โห เร็วเร็ว
ไม่ชอบว่ะ พี่ชอบว่ะบอขาดแก้แก้มัน
เร็ว โอเคเดี๋ยวเราต้องฟาร์มเก็บเวลก่อนนะทุกคน
ดูดี เลยทีเดียว
วันนี้เราเจอสามคนนะครับคุณแอ็กเอ็มแล้วก็บุญบุญอิสกุลกุลอิสมุนหมุน
เฮ้ยใครเป็นเลเตอร์วะ
ผมเนี่ยแหละพี่ฮ่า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 
เอ็มเอ็ม
ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้า มันไม่ hitbox ไม่กว้างเหรอ
สกิลสกิลสองไม่โก
ฮ่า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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านหน้ากูวะ
ทำไมไม่โดนวะ
มันยิงไม่โดนไง
ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยทำไม cooldown เยอะจังกับ skill หนึ่งอ่ะไม่ใช่วิหนึ่งเหรอเหรอ
เฮ้ย
แน่แน่
เอ็ม
ทำไมมันไม่วิ
ความโกงอยู่ที่ skill สอง
หนึ่งทำไมมันไม่วิหนึ่งไม่เป็นไรอันนี้เราเป็นเทพที่ไม่ได้กลั่นแกล้งประชาชนมากนะทุกคนถ้าผมทำแบบยิงสามแฉกอะเขาจะไม่มีที่อยู่ไอ้ผมก็เลยทำแบบแฉกเดียว ยิง ยิงแฉกเนี่ยเฮ้ย พ่อจะยิงให้ยับเลยทำไมไม่โดนทั้งนัดวะกูโดนวางยาหรือเปล่าเอ
โอ้
โอ้ย
อ
อุ้ยหายเลย
ตัวอุบาทดักพุ่มแม่งไม่เก่งหรอกเอา คุณได้เอาพุ่มออกได้ไหม
<laughs>
โอ้โห
อะไรคืออะไร
เอาพุ่มออกไปเลยจบๆเล่นแบบประจันหน้าประจันหน้าใครตอดอะพี่เอกบอก
ม้าเหมือนไม่ใช่ม้าเลย
มามาดิมาดิ ออกมาดิไอ้มา ว่า skill สองที่ตามหลังครับต้องบอกว่ามันต้องวิ่งได้ทุกวินะเว้ยแต่นี้แม่ง cooldown แม่งสิบวิอ่ะ เออสองหมื่นหนึ่งไปดิ
อืม
อะไรวะ
เฮ้ยยิง
เฮ้ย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 
ยิงผ่านกลางอย่างเดียวเลย
อ๋อมันไม่ได้
เกาะสะท้อนเกาะสะท้อนี
ออกมาก็ออกมาด
มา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 
คุณนึกว่าผมไม่แก้ส่วนนี้เหรอคุณลองทายดิว่าผมแก้ยังไงในการที่มันจะไม่โดนสะท้อนอ่ะ
เคียวเคียว ยื้อไอ้ก๊อกนึง
ยืดได้วิ
เอามาตาย
ผมแก้หมดแล้วไอ้พวก damage กายภาพโดนเกาะสะท้อนน่ะจุดบกพร่องใหญ่โตอันนี้น่ะนะไอ้ดวงโดนกูปั๊บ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 
<laughs>
พูดอะไรใครเขาพูด
<laughs>
โดนกูแน่กู
คืออะไรอ่ะ
ใครเขาพูด
บอกแค่นั้นแหละโดนกูแน่
คืออะไรอ่ะ
อาริเตอร์เป็นตัวเดียวที่จับได้ไม่ว่าจะอยู่สภาวะไหนก็จับได้
อุบาทอุบาทตัวอุบาทและและ skill บังไฟเรามันก็แฉกเดียวเราต้องยิงให้โดนอเล็กเตอร์นะไม่โดนอเล็กเตอร์ที่ผมบอกเลยว่างานหยาบยิงเฉียงนี้น่าจะโดนทักตัวอยู่ เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะเว้ยเครียดเทพเทพแบบเทพเครียดนะอย่างเงี้ย
<laughs>
ไปแล้วหนึ่ง
ตัวเดียวโอ้ย
โอ้มันมาไม่ทันนะ สวยอ่ะ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า
ไอ้เหี้ยนิดเดียวนิดเดียว
อ่า
โอ้
อ่ากูจะตายโอ้ย
ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยระยะมันต่ำไปนะครับคุณตัวเนี้ย
โอ้คุณจะโกไปไหนครับ
ไอ้คนเด็ก
ผมยังไม่ทันได้บินเลย
ไอ้ลูกบาสตอนล็อกนี่ลูกบาสตอนล็อกนี่เป็นเวทหรือว่าเป็นกายภาพวะ
เออผมรอลูก รอรับ ลูกบาส
ไอ้พวกดักพุ่มมันโดนกุดตีนกูไปดิลองออกมา
เลยครับลูกบาส
ลูกลูกบาสเป็นเวทอะ
ลองออกมาสิทำ
ดาเมจเวท
ทำไมทำไมทำไมคิดว่าผมจะโดนลูกบาสติ๊งต้องกระดองกระดิ่งเหรอ
มันไม่ออกมาหรอกมันอยู่แต่บ้านไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่า
อยู่บ้านโอ้
โอ้โหแสง
ยืนอยู่
ย
แสงก็รู้อ่ะ
บ้านอะ
อ่า
ดูแสงก็รู้อ่ะไอ้เหี้ยว่าอยู่บ้านอ่ะ
บ้านอะไรครับคนดูเท่านั้นนะที่รู้ว่าผมอยู่ไหนอ่ะ
มึงเพิ่งออกมาเมื่อกี้ให้กูเดาอ่ะ
ออกมาตั้งนานแล้วครับไม่ต้องเดา
คนอย่างมึงอ่ะ
เย่ดักเพื่อนดักเราต้อง เราต้องเป็นเทพที่ชาญฉลาดเราอย่าเป็นเทพที่โง่เขลาเบาปัญญา
ใช้ด้วงด้วงที่มันเร็วที่สุดแล้ว แถวไหนอ่ะคุณ
<laughs>
ไอ้ยิงมันจะทางไหนพี่
เอ็ก
ไม่รู้อยู่ดีก็ตายเลยไม่เห็นอะ
เกิน
เขาเป็นเทพ
เมื่อกี้วนไปดูยังไม่เห็นเลย
How to รอดชีวิต
อุ้ย dark เอา dark อุ้ย
ลอยบ้านดีไหมเนี่ย
ใจเย็น
โอ้ย ไอ้นี่เอ้ยกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ที่เห็น skill อะ โอ้โหยกูรู้แล้วอยู่ตรงไหนแถวแถวป้อมล่างพุ่มป้อมล่างอ่ะพุ่มป้อมล่างหลังป้อมสองอ่ะพุ่มพุ่มป้อมสองอ่ะระหว่างป้อมสองกับป้อมสามอ่ะ
ดู ใจเย็นน้องเองก็เองก็ทำพี่เกินไปให้พี่ได้มีพื้นที่เล่นของพี่บ้าง
<laughs> มันอยู่นู่นนะคุณฟิล์ม
<laughs>
มันอยู่เลนตรงข้ามกับเอ็มอ่ะตอนเนี้ยแต่เป็นป้อมสองหลังยากคุณฟิล์มขึ้นไปอีก
พูดไปเรื่อยมีปากก็พูดไปเรื่อย
มันรู้ไปไหนแล้วแต่ว่า ตอนตอนแรกมันอยู่พุ่มนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่อีกฝั่งนึงตอนแรกมัน
เนี่ยเหรอ
skill มาจากฝั่งนู้น
อ๋อ
พุ่มพุ่มที่คุณเอ็กตี้อะถูกแล้วแต่แค่อยู่คนละฝั่งกันเมื่อกี้ แต่มันน่าจะย้ายแล้ว
เทพซุ่มเฟิง
ไอ้เหี้ยคนอยู่ไหนกูไม่เจอคนเลยเหี้ย
มันรอพุ่มเลยพุ่มมันอะ
กูไม่อยากออกไป
มันรอยิงหนึ่งไม่โดนอย่างเดียวอะ
กูไม่อยากเจอเลกเตอร์ไงเพื่อน
ขอให้มัน
อ้า
โอ้
ย้ายที่มันย้ายที่วิ่งเร็วไอ้ตัวเนี้ย อืมนั่นไงกูว่า
กูไม่ได้ย้ายตำแหน่งเลยกูสาบานกูยืนอยู่กับที่เลยอะตั้งแต่มึงพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เลย
ถ้าอยู่กับที่คุณฟิล์มไปหาดิคุณฟิล์มไปหาดิ
อยู่กับที่เลยไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ย
ตรงนั้นน่ะ
ไอ้ด้วง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ไอ้เหี้ย
มันตีไม่ได้มันตีไม่ได้ตีไม่ถึงพี่
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตัวมาจากฝั่งแล้วมันกลับเข้าบ้านไปที่เลนกลางแล้วดูจาก
ตีไม่ถึงกันพี่
skill อ่ะมันกลับเข้าบ้านไปเลนกลางแล้วเมื่อกี้ skill อ่ะ
ตีไม่ทันพี่
อย่าซ่ากับเทพฮาร์ดร็อกเกอร์ อยากไปร้อนในอัพเปล่า
อย่าให้ ดูดูดักแมปไปเลยยังไงก็เห็น skill
นี่เลยไอเอ็มไอเอ็มตัวดีไอตัว
ไอ้เหี้ย
ไอตัวร้าย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยอันนี้กูยังไม่เจอคนเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
สุด
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เหี้ยติดติด
โอ
นั่นไงกูว่า
ติดคือติด
้
แล้ว
ติดคือติดคือ
skill มันไวไปอ่ะมันสั่งทันอ่ะ
อะไรหรือด้วงน้อยกอยใจอยู่
เออ
อุ้ยอุ้ยเล่นกับเหยื่อหน่อยเว้ยเล่นกับเหยื่อหน่อยเว้ย
โอ้ เห็นไหมมันตีตีไม่เข้าเห็นไหมพี่ตีไม่เข้า
เล่นกับ เหยื่อหน่อยเว้ย เดี๋ยวแค่
นั่นไงนั่นไงเอ็มเอ็มเอ็มนั่นไงเอออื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 อ
มีเกิดนะก็มีเกิดนะ
เฮ้ยเชียวดิเชียว ดิเชียวเฮีย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไง
โดนกู
ไง
ค่อยๆคุย
บนบน
มันเกิดหรอ
กัน
บนดันหมดบนดันให้หมดบน
เฮ้ย เกิดแล้วนะสิบหกวิสิบสามเก้า
มันเป็นตัวเดียวที่
แปด
สู้อมตะได้
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ลาก่อนฟิล์มจบแล้วชีวิตเองอะ
จบอะไรน้องพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ป้อมกู ป้อมกู แสกกลาง
เอ็มลาก่อนเอ็มแอบเลยเอ็มอะเห็นไหมเห็นไหม เป็นล่างอะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย อย่าเอาป้อมผมตัวหนวะ
เออ เย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยก่อเกิด
้
อ้า ก่อเกิดกูหมดแล้ว
<laughs>
โดนไป ตายซะเอ็ก
อุ้ย
นั่นแหละ
ลาก่อนเอ็ม
นั่นแหละ นั่นแหละ
คนโฟนะไม่ได้แบบว่าไอ้เหี้ยจะรอดได้ไง
ทำไมบางครั้งผมยิงรัวได้ยิงรัวไม่ได้อะโจ๊กเกอร์คืออะไรอะเอ๊ะ
โอ้ย
มันเป็นอะไรอ่ะตัวเนี้ยทำไมมันยิงรัวได้
ไอ้เจ้ย
มันพลาดเมื่อกี้
ไม่ได้ผมไม่เข้าใจอ่ะบางครั้งมันยิงรัวได้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอก
คุณเอ็กทำไมมันยิงรัวได้บางครั้ง
โดนโดน
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าทำไม
อ๋อ สแต็กเหรอ
ก็สีบไงก็สีบไง
อ่า passive passive เวลายิงตัวฮีโร่อะมันจะทำให้ยิง skill หนึ่งได้เลยรัวๆโดยไม่ต้องชาร์จ
ไปเลยกันล่างมะม่วง
อะไรก็ได้
เฮ้ย
เลยหลบเร็วเอ็ม หลบเร็วเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ตู้
โอ้โห
เฮ้ยเฮีย
กูยัดหน้าเลย
ดีเร็วดีเร็วคุณเล็ก
กูยัดหน้าเลยแค่นั้นแหละ
เทพ
อยู่เลนล่างอยู่เลนล่างประมาณเลสอะ นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยอาโกนี่ไอ้เฮียเสียดายไม่มี
ดูเลือดเทพดูเลือดเทพดูเลือดเทพขายที่ออกออกดูเลือดเทพดีกว่าทุกคนเอาไว้ใช้ชีวิตเอาไว้ใช้ชีวิต
ไอ้อะไร กูเด็ก กูเด็กออกกับกูนี่ยัง
เอาไว้ใช้ชีวิตเฮ้ย dark นั่นเป็นของผมตลอดเลยว่ะทุกคน
กับกูนี่
อาโกนี่อะไร เพอเจอ
เออ
เพอเจอ
กับกูนี่
อาโกนงอาโก
เออเออ
นี่ดันทุกเลน อาโกนี่เหรอ อาโก
เอ้ยจะแตกแล้วไอ้เหี้ย
นี่เหรอ อาโก
อยู่ข้างบนแดง
อยู่ประมาณล็อกเลสฝั่งเขาอะเลสเขา
นี่เหรอยัดหน้าแม่ง
อยู่บูอยู่บูอยู่บูเรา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 อยู่บูเรา
แล้วทำไมมันช่วยอะไรวะไอข้อมูลอันเนี้ย เพราะค่าคือความเร็วยังไงล่ะ
อืม งอ
โอ้ยมัน
เอ้าพี่เอก
เอา
อ้าโดนกูล่าโดนกูล่า
มันเป็นอมตะไม่ล็อก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
มีแค่ตัวไอ้ตัวเอ็มเท่านั้นแหละที่จับอมตะได้อะไอ้เหี้ย
เออ
มามอบซะเถอะน้องและหนักจะได้กลายเป็นเบา เออซุ่ม
ไอ้เหี้ย
พุ่มทำไมเอ็มซุ่มพุ่มทำไม ซุ่มโป่งทำไมเอ็มน้อง
มันโง่ไอ้เหี้ยมันไม่รู้ไอ้เหี้ย มันไม่รู้ไอ้เอ็มไอ้เอ็มใจเย็นไว้มันไม่รู้
เอ็มน้อง
ไอ้เหี้ยผมยังไม่เจอหน้าพี่ย่าเลยที่กูเล่นมาเจอรอบเดียวเองวันนั้น
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
เหมือนกูเล่นเกมสควิดสควิดเกมอยู่อะ
เราต้อง
ไอ้เหี้ยนี่อยู่หนีไวอะ
ลาก เอ้
ไป
ย
ล่างอะล่างอะ
มันไม่ล็อกอีกแล้ว
ทำไมไอ้ด้วงมันวินวอล์กกูสังเกตมาพักหนึ่งแล้วนะ ไอ้มาโดนกู
ลาก่อน
ไปไหนวะไปไหนวะ
เฮ้ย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 
โอ
อ้
้หนี
อ่า
า
ไป
เออไอ้มาไปไหนวะขี้เก่าๆขี้เก่าๆ
พี่แบบ
เหมือนอยู่
โอ้
A I O U อะ
<laughs> โดนดาร์กตีตายคือจะเลือกด้วงดิเขาตีอย่างนี้ดาร์กอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่แถวดาร์กไอ้เหี้ยอยู่แถวดาร์ก
อะไร
ไอ้เหี้ยอยู่แถวดาร์กล้านเปอร์เซ็นต์
อะไร อะไรเอมอย่าทำอย่างนั้นพุ่มเอวซ้าย
ไอ้เหี้ยอยู่แถวดาร์ก
พุ่มพุ่มเอวซ้าย
ไอ้สัตว์รู้อีกไอ้เหี้ยรู้อีกไอ้สัตว์
เอวกับมึงไม่ต่างกันเลยพฤติกรรมอ่ะ
อยู่ตรงข้าม
พฤติกรรมอ่ะ
อยู่ตรงข้ามกับทางที่ควรจะเป็น
มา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 อย่าอย่ามา
ไม่มาไม่มาไหนทั้งนั้นน่ะเกียร์กิโต้เอ้ย
โอ้ เออเออ
ไอ้มาน้อง มาน้องมา
อ้า
เอ้ ยเอ้ยอย่าลืม
ตายแล้วไอ้เอ็มลาก่อนไอ้เหี้ยเอ็มลาก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่ล็อกอีกแล้ว
ดูตู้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 
ตี
ไม่มีครูดาวนั่นน่ะ
ไม่เวลามันยิงไปแล้วมันมันเป็นถึงจะเป็นเหมือนที่คุณแอกบอก passive อะไรอย่าง
อุ้ยสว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 ยพี่สวยพี่ชาย
โดนคลิปที่ตายสวย
อย่าตาย
ไม่ตายไอ้
สวย
เหี้ยเลย
เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเอ็มภารกิจวิ่งเข้าบ่อไปจับมันคาบ่อซะ
เอ็มน้อง มันเล่นมันควรมีอุดมการณ์เว้ย
ตายไปด้วยกัน
อุดมการณ์
จับมันคาบ่อไปจับมันคาบ่อเอ็ม
เอ็มน้อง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 
เดี๋ยวป้อมตีไม่ตายหรอก ก็ตี
เอ็มน้อ ง เอ็มน้องพี่
คนละทีรัวๆคนละทีรัวๆ
วางคิวสอง
เอ็ม
กูจะแข่งตัวเอง
คิวสองคนละทีรัว คนละทีรัว
อะไร
ไอ้ไอ้เหี้ย
กูออกต้านด้วยมันเต็มกำลังเลยเมื่อกี้ ตาด้วยเต็มกำลังกูขายรองเท้า กูออกทอย เอ็งใช่ไหมที่ไปสั่งการ สั่งการคนอื่นเหรอเมื่อกี้ฮะ
ผมผมผม
สั่งการคนอื่นเหรอไอ้ม้า
กรีดร้องอ่ะ
แก้นะแก้
กรีดร้องอ่ะเอ็ม
สาม สอง
เอ็มเอ็ม
หนึ่ง เด้เด้เด้ดวงน้อยก่อยใจก็ไปกันบ้านสุดด้านสงสารที่เด้ที่เด้
กับไอ้นั่นอ่ะไอ้ลูกแก้วอ่ะไอ้โอ๊กอะไร
เขาเรียกว่าซ้ำซ้ำร้อยไอ้น้อง
พี่
รู้หมดแล้วเองกันทำอะไรพฤติกรรมอ่ะเล่นกันมาสามสี่ห้าปีเองอ่ะมันคือลูกไก่ในกำมือที่อยู่ถนนจันทร์ ไม่ได้ต่างแหละคนที่เป็นตำรวจตอนนี้หรอกมันมามันก็ไม่ได้ เปลี่ยนอะไร เหยียบกระบาลยิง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  ตู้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 
เดินซิกแซกมึงยังไม่ตายไม่รอด
ไม่อยากขออีกรอบด้วยนะเบก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตูม
มันกรีดล้อเอ็มมันร้อนตัวตอนที่เอ็มวิ่งเข้าบ่อ
ไม่ ถ้ามันไม่แรงถ้ามันแรงกว่านั้นนะกูตายดีนะป้อมเพื่อฮิวด้วยบวกไก่นี่แม่งต้านไหว ก่อเกิดก็ไม่มีแล้วด้วย แล้วมันโดนมาเจ็บแล้วไงกว่าจะเข้าบ้านได้ อุ่มอ่วมมาเลยอ่ะ
นี่เสียดายว่ะตัวเอ็มอุตส่าห์ตัวแก้ตัวเทพ
วันนี้เทพก็ได้รับชัยชนะอีกแล้วนะครับ
โอ้พี่ดูดิผมเจอหน้าเขากี่รอบเอง
ซึ่งสร้าง damage ไปหนึ่งล้านอีกแล้วซึ่งด้วงน้อยของเราเอ้ย ซึ่งพี่มาของเราก็รับ damage ไปเยอะที่สุดเลยถ้าอยากให้ตัวไหนเป็นเทพอีกก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ